สวัสดียามเช้ากันนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันวันนี้ก็ กับบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแต่เช้าเลย บรรยากาศค่อนข้างจะดีมากครับวันนี้ ก็ได้เงียบหายไปหลายวันเลยทีเดียว ไม่ได้อัปเดตให้ FC หรือว่าท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็ถือว่าเป็นเช้าที่บรรยากาศดีมากก็เลยอัปเดตสวนของเราให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหน่อย ที่สวนตอนนี้ปีนี้ฝนตกค่อนข้างจะดี ก็ชมบรรยากาศต้นไม้เขียวขจีทั้งสวนเลย ปีนี้แปลกหูแปลกตา มากเลยครับ ดูมะพร้าวก็เริ่มออกจันทร์ให้เห็นกันแล้ว เป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย หรือว่าก้นจีบ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าปีที่ 4 ดูกล้วย ออกเครือเกือบทุกต้นเลยทีเดียวนะครับ ก็มีโอกาสได้มาตัดแต่งปรับปรุงหน่อย หน่อที่เยอะเกินไปเราจะตัดออก ไม่ให้มันแย่งอาหาร หรือว่ารกเกินไป จะทำให้กล้วยลูกไม่ค่อยสวย ดูกอตรงนี้ <laughs> เบอเริ่มเบอเทิม <laughs> เป็นการเอาบรรยากาศมาให้ FC ได้ชมกัน แล้วกอก็ที่ผมปลูกนะครับ มะละกอไม่จำเป็นต้องเลือกสายพันธุ์ที่ว่าทางตลาดต้องการนะครับ เพราะว่าที่สำคัญนะครับ ผมจะปลูกไว้เพื่อให้เป็นอาหารของปลาที่เราได้เลี้ยงไว้ในสระนะครับ เอานี่ นี่ก็เป็นมะละกอที่สุกแล้วเราก็จะเอามาทำเป็นอาหารปลาอีกทีนะครับ เพื่อที่จะ ลด ต้นทุนในการซื้ออาหารสำเร็จ นะครับ เราก็ เอาอาหารที่ คิดว่าเป็น แหล่งอาหารที่อยู่ในสวนของเรา นะครับ เป็นอาหารให้ กับปลา ซึ่งผมจะปลูกไว้รอบๆบริเวณสระนี้เลย ต้องการที่ให้ แหล่งอาหารของปลาที่สมบูรณ์นะครับดู โอ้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  อ้าวนี่นะครับดู มาแล้วนะครับ มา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 นะครับ ก็อีกอย่าง ก็จะเรียกว่าเป็นระบบ นิเวศ นะครับ ซึ่ง จะเป็น ได้ทั้งอาหารปลาและอาหารคนนะครับ สามารถที่จะเอาไปตำหรือว่าไว้ให้สุก เป็นอาหารปลาก็ได้ถือว่าเป็น ระบบนิเวศที่เรียกว่าครบ วงจรอยู่ในสวนของเราโดยที่ การประหยัดต้นทุน จากการเลี้ยงปลา ก็จะมีให้บ้างเป็น อาหารเสริม นะครับสำหรับอาหารที่ สำเร็จรูป ก็ส่วนมากแล้วก็นี่นะครับ ที่เห็นลอยอยู่นี่ก็จะตัดต้นกล้วยดูว่า ปลาจะกินใบกล้วยหมดเลย ฝั่งนู้นก็ตัดไว้ให้เช่นกัน เวลาที่ เขาต้องการก็จะกินใบกล้วยเหลือแต่ก้านนะครับดู นะครับเป็นอาหารที่ ให้โดยธรรมชาติ นะครับอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ เป็นพืชที่เราปลูกไว้ รอบบริเวณสระของเรานั่นเอง นี่ดูกล้วยนะครับ ดูกล้วย กล้วยก็เราไม่ ซีเรียสนะครับว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้เพราะว่าเรา ถ้าขายไม่ได้เราก็นำมาให้ เป็นอาหารปลาหรือว่า สัตว์อย่างอื่นก็ได้นะครับ ส่วนดอกไม้ที่ปลูกก็ จะเรียกเขาเรียกว่า เรียกแมลงให้มา ผสม เกสร นะครับ พืชผักเราต่างๆจะได้ มี ลูกดกหรือว่าติดลูกเยอะ นะครับเอาเดิน ชมกันหน่อยนะครับ เป็น สวนของเราเองไร่ทรัพย์สมสุข โคกหนองนาโมเดลเป็นเกษตรพอเพียงแบบผสมผสานตึกบายเจีย นะครับคำว่าตึกบายเจียก็คือ ตึกก็คือน้ำบายก็คือข้าวเจียก็คือดี ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ น้ำข้าวดี <laughs> น้ำข้าวดี แต่ว่า ในส่วน ตรงพื้นที่ของเรานะครับ <laughs> ไม่ได้ทำนาแต่ก็เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกันได้ถ้าเรา มีพืชอย่างอื่น นะครับก็ อาจจะเป็น นาเพื่อนบ้านติดอยู่ตรงนี้นะครับ ดู มังคุดนะครับโอ้โห ดกมาก นะครับเป็นการใส่ ปุ๋ยแกลบดำ ผสมเปลือกมันนะครับ ดู ต้นกล้วยต้นอะไรปีนี้ นะครับปุ๋ยแกลบดำทำงานแล้ว เพราะว่าถ้าใส่เลยอาจยังจะ ไม่ สวยนะครับเพราะว่าต้องให้ ปุ๋ยนั้นมีการย่อยสลายก่อนถึงจะ สวยหรือว่าถ้าเราอยากให้สวยเลยก็ น่าจะมีการหมัก กับจุลินทรีย์ไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อนนะครับอบไว้ก่อน เอาผ้าใบหรืออะไรนะครับคลุมไว้ก่อน นะครับแล้วก็ราดด้วยน้ำ EM อะไรประมาณนั้นนะครับดูต้นกล้วยโอ้โห นี่ เริ่มออกผลผลิตให้ เราได้เห็นกันแล้ว ต้นเล็กนิดเดียว นะครับ ที่ปลูกไว้น่าจะเป็นแดงสุริยาหรือว่าเป็น สายพันธุ์ อะไรยังไม่ทราบเดี๋ยวรอให้ <laughs> ลูกแก่ก่อน นะครับ ก็ส่วนมากจะปลูกพันธุ์ทองประเสริฐนะครับเนื้ออร่อย นะครับก็ได้ ชิมหลายลูกแล้วที่ปลูกก่อน อันนี้ฝั่งนี้น่าจะเป็นแดงสุริยาที่ นำมาปลูก ดูตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ ใกล้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ไปแล้ว ด้านล่างก็จะปลูก แซมไม้ ไม่ใช่ไม้นะสิ <laughs> ต้นกระเจียว พันธุ์เพชรน้ำผึ้งหรือเปล่าไม่ทราบ นี่ กระเจียวดู กล้วยของเรา นี่ กล้วยปีนี้ขายดีมาก ขายดี นี่น่าจะ แก่ทันไหมออกพรรษานี้นะครับ ช่วงวันศาสตร์ที่ผ่านมานะครับ โอ้โห ไม่พอขายเลยกล้วย ก็มีเยอะอยู่แต่ว่ายัง แก่ไม่ทัน นี่ น่าจะทันนะครับ ออกพรรษา หลายเครือเลยทีเดียว นี่ตรงนี้เป็น กลุ่มเป็นซุม <laughs> กล้วยเลยนี่ดูนะครับ เครือบักเอฟเลย นี่ บักเอฟภาษาลาวหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ก็คือมีแต่เครือใหญ่ๆ <laughs> ภาษาเขมร ภาษาลาวภาษานี่ครับดู ปะปนกันไปนะครับ อย่าไปซีเรียสกับเรื่องภาษาเนาะ นี่ก็ ปลูก หวานทิ้งไปให้มันเป็นพืชคลุมดินนะครับ ก็ได้ให้นกให้หนูให้ อะไรกินไปเราอย่าไปซีเรียสกับ นี่ก็เอาไปให้ปลาได้นี่เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ปลา ส่วนมากก็จะ ทำไว้ให้ ปลาบ้างอะไรบ้างนี่แหละครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายกับ ว่าจะ ขายเอาแต่ตัวเงินอย่างเดียว ที่เหลือก็แบ่งปันให้นกให้ ปลากันไป โอ้นี่เห็นไหมครับไม่ได้มาดู แบ่งให้นกแล้ว นี่ครับเราก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยในการที่จะ ทำโคกหนองนานี่ มันได้ ความสุขนะครับที่ได้แบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นหรือสัตว์นะครับ ก็ มีความสุขทั้งนั้นนะครับด้วย ใจของเราปรารถนา การทำบุญ นะครับไม่จำเป็นต้องไป ทำที่จุดที่ ตรงนั้นตรงนี้ก็ได้นะครับ เรา เป็นใจ อานิสงส์แล้วเราก็ได้ทั้งหมดนะครับ บุญนะครับ <laughs> นะครับผม อ่ะเดิน นี้ก็น่าจะเป็นแฟงนะครับ ที่ปลูกก็ เสริมด้วย หญ้าแฝกนะครับเพื่อ ใครต้องการก็ นะครับ แบ่งปันหรือว่า เป็นการปลูกเอาไว้ ไม่จบไม่อยู่ที่เดิม ปลูกไว้เพื่อ ป้องกันดินพัง นี่อย่างขอบสระนะครับ เราก็ปลูกเหมือนกัน แล้วก็ปลูก ปอเทืองเอานี่ ครับเป็นอาหารปลาได้อย่างดี โอเคเลย เมล็ดเราก็ ไม่ซีเรียสเหมือนกันอ้าว หว่านทิ้งไปเลยถ้ามันเกิดก็ นะครับธรรมชาติไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ง่ายๆเราอย่าไป อะไรกับธรรมชาติมากนะครับ ดูดูโอ้โห นั่นนะครับ โอ้จุบจับจุบจับแล้ว กินดีมากครับนี่ดูต้นกล้วย ผมตัดทิ้งเดี๋ยวไม่เหลือนะครับใบไม่เหลือ คอยดู เพราะว่า ปลาเริ่มโตกันแล้ว ตัวหนึ่งก็เป็นกิโลบางตัวแล้วนะครับ เป็นปลา บิ๊กโพ นะครับคล้ายๆปลาสวายนั่นแหละคล้ายๆปลาบึก เนื้อจะ เป็นคล้ายปลาเนื้ออ่อน เนื้ออร่อยมากครับ ดูครับดู <laughs> นี่นะครับคือจุดสำคัญที่ว่าเราต้องการสร้างธรรมชาติให้เขา ดูแลกันเองนะครับอย่างเราปลูกผลไม้เราก็ให้เขากินได้ไม่ว่าจะเป็น กล้วยชมพู่หรือว่า มะละกออะไรสิ่งไหนที่ แบ่งปันให้การเลี้ยงแบบ ให้ธรรมชาติ เลี้ยงกันเอง ดูแลกันเอง นะครับ ดู โอ้ จุบจับ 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 เต็มสระ เอา ให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าท่านใดที่ชอบก็ลองศึกษาดูนะครับ การทำโคกหนองนานี่เป็นการสร้างคลังอาหารให้เกิดประโยชน์มากสูงสุดนะครับ เป็น เขาเรียกว่าสร้างพื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากสูงสุดกับพื้นที่ของเรา บางทีนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ พื้นที่น้ำท่วม เราก็ขุดทำโคกขึ้นมาเพื่อที่จะให้สร้างประโยชน์ได้ ปลูกต้นไม้ ปลูกอะไรทิ้งไว้ มันก็จะเกิดประโยชน์นะครับ ระยะยาว ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ หรือว่าอยากสอบถามก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ